เดลิมิเรอร์ออนไลน์ ปลายด้ามขวานชานชายแดนใต้ ก้าวทุกที่ทุกแห่ง 3 ส สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมอง 3 ข เข้าใจเข้าถึงเข้าไปมีส่วนร่วม 3 ร รู้คน รู้งานรู้พื้นที่ 3 ก ก่อกันแก่ 3 ต ตามต่างแตก 3 ถนนถูกคนถูกพื้นที่ ถูกเวลา 3 พ พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาความคิด 3 ด ด้านแผนงาน ด้านการบริหาร ด้านปฏิบัติงาน เดลิมิเรอร์ออนไลน์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ร่วมพลังขับเคลื่อนในมิติต่างๆ เพื่อชาติประชา ซอฟต์พาวเวอร์ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดโครงการเรือเยาวชนป้องกันยาเสพติดรุ่นที่ 3 ผนึกกำลังคนรุ่นใหม่ 10 ประเทศสร้างภูมิคุ้มกันย้ำกันยาบ เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2566 นายกูเฮง ยาวหะซัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาเครือข่ายเยาวชนระหว่างประเทศเพื่อการป้องกันยาเสพติดรุ่น 3 พร้อมด้วยนายดาตก โจจี ซามูเอง เอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทย นายเวอร์กาลีอาโน นาฮานี ทูตฝ่ายอัยการจากประเทศอินโดนีเซีย นายเอิร์ล พี ซาอาวีดรา ผู้อำนวยการคณะกรรมการยาเสพติดสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ นายธนากร ไคนัน รองเลขาธิการ ปปส. และผู้แทนจากสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาติ ผู้แทนเอกอัครราชทูต และเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจาก 10 ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา จีน ลาว อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา มาเลเซีย เวียดนาม ติมอร์เลสเต ไทย และผู้บริหารสำนักงาน ปปส. ร่วมงานกว่า 100 คน ณ ห้องประชุมชิดชัย วรรณสถิต สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ก่อนการเปิดพิธีผู้แทนเยาวชนจากทั้ง 10 ประเทศได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านการตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับมุมมองของยาเสพติด โดยเยาวชนแต่ละประเทศแสดงให้เห็นถึงพลังของคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการถึงสังคมที่ปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด นายกูเฮง ยาวอหัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้กล่าวแสดงความยินดีที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเยาวชนป้องกันยาเสพติดในครั้งนี้ และยินดีที่ได้เห็นประเทศถึง 10 ประเทศเห็นพ้องกับโครงการนี้ และส่งเยาวชนเข้าร่วม เพราะอย่างเราทราบกันดีถึงปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อประเทศในประชาคมโลก นายกูเฮง ยาวอาซัน ยังได้กล่าวถึงความสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดต่อกลุ่มเด็กเยาวชนเหล่านี้ จะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ยั่งยืน และรัฐบาลให้ความสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเด็กและเยาวชน ซึ่งไม่เพียงแต่เราประเทศเดียวแต่ประเทศต่างๆ ต้องก้าวไปด้วยกันเพื่ออนาคตของเยาวชนของเราเอง นายธนากร ไคนัน รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเทศไทย และนานาชาติอยากเห็นพลังของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นกำลังสำคัญต่อประเทศชาติในอนาคต จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดเป็นพลังสังคม เกิดความสร้างสรรค์ และเป็นเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเยาวชนยังสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจสร้างการมีส่วนร่วมป้องกันยาเสพติดไปยังเพื่อนๆ เพื่อร่วมสร้างรากฐานที่ดีให้กับประเทศในภูมิภาคในการป้องกันยาเสพติด โครงการนี้จัดขึ้นเป็นเวลา 10 วัน ระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2566 โดยนำผู้แทนเยาวชนจาก 10 ประเทศช่วงอายุระหว่าง 18 ถึง 24 ปีเข้าร่วมอภิปรายศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการศึกษาดูงานยาเสพติดในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขง ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมถึงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างเยาวชนให้เข้าใจถึงต้นตอและเส้นทางของปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ นี่มีความสำคัญในการดำเนินงานป้องกันยาเสพติดตามบริบทของแต่ละประเทศ ตั้งแต่การจัดโครงการนี้ในครั้งแรกเราดีใจได้เห็นพลังของเยาวชน และได้รับการสนับสนุนจากประเทศต่างๆ ที่เห็นด้วยกับการกิจกรรมเช่นนี้ ตนยังมีความยินดีที่ได้แสดงให้เห็นว่าความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นไม่ควรแบ่งแยกประเทศ และเราล้วนมีเป้าหมายร่วมกันในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด ผมหวังว่าเยาวชนทั้ง 10 ประเทศจะได้เก็บเกี่ยวความรู้มิตรภาพ และประสบการณ์จากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตการเรียนการทำงานที่อาจเกี่ยวข้องกับงานยาเสพติดในอนาคต หรือต่อยอดความรู้และกิจกรรมไปสู่ระดับนานาชาติต่อไป ซึ่งการสร้างการรับรู้เข้าใจในเรื่องยาเสพติดถือเป็นนโยบายสำคัญตามมาตรการการป้องกันยาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนของรัฐบาล นายธนากร ไคนัน รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กล่าวประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ ปลายด้ายขมเก้าดานใต้ สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้